ลุ่มนะครับ ทิศทางของเส้นผมไปยังไงนะครับ ให้นักศึกษาใช้ตัวโค้งตัวนี้นะครับ ในการที่จะเก็บบอลลุ่มด้วย แล้วก็เก็บลายเส้นทิศทางของตัวเส้นผมไปด้วยในตัวนะครับ ผมผู้หญิงของป้าน้องเนี่ย ผมค่อนข้างที่จะเป็นระเบียบนะครับ มีทิศทางที่ชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการเนี่ย จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ คือเก็บบอลลุ่มไปด้วย แล้วก็เก็บทิศทางของเส้นผมไปด้วย ให้นักศึกษาทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ อ่านทิศทางของเส้นผมนะครับ แล้วก็ขีดไปตามทิศทางของเส้นผมแบบนี้นะครับ ใช้ตัวโค้งนะครับ วอลลุ่มมันก็จะเป็นไปตามลาย <coughs> ลายเครื่องมือนะครับ มันก็จะเป็นไปตามทิศทางของเส้นผมนะครับ ให้นักศึกษาทำไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ ดูทิศทางของเส้นผมให้ดีนะครับ เก็บบอลลุ่มให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วก็เราก็จะใช้ไม้ปั้นตัวเล็กนะครับ ค่อยๆสะกิด เส้น ตรงตีนผมเนี่ยให้ดูละเอียดขึ้นอีกนิดนึงครับ ใช้ไม้ปั้นเล็กนะครับ ใช้ไม้ปั้นจิ๋วเก็บอีกครั้งหนึ่งนะครับ เก็บไม่ต้องเยอะนะครับ เน้นแค่เฉพาะบางเส้นเท่านั้นเองนะครับ เส้นตรงไหนที่เราเห็นว่ามันมีความคมชัดนะครับ เราก็จะเน้นตรงนั้นขึ้นมานะครับ ส่วนใหญ่เราก็จะอยู่ที่ตีนผมนะครับ ไม่เน้นทั้งหมดนะครับ ตรงที่อาจารย์เติมตรงจุดเล็กๆไปตรงตาดำตรงนี้นะครับ เขาเรียกว่า reflect นะครับ reflect การสะท้อนแสงนะครับ เหมือนตาเราอะฮะ เวลา <coughs> เวลามันสะท้อนแสงเนี่ย มันจะมี reflect เกิดขึ้นตรงบริเวณตาดำนะครับ อันนี้คือ reflect ก็คือเติมเนื้อดินลงไปนิดนึง นะครับ ตรงบริเวณตาดำจะกึ่งกลางก็ได้ หรือว่าจะเอียงไปด้านซ้ายด้านขวาเล็กน้อยนะครับ ก็ได้ นะครับ เป็นการเพิ่ม reflect ให้กับดวงตานะครับ เวลาโดนแสงนะครับ เวลางานประติมากรรมโดนแสงมันก็จะเหมือนกับตามีมีประกายนิดนึงอย่างเงี้ยฮะ เวลาโดนแสงปุ๊บมันก็จะเหมือนมีประกายนิดนึง นะครับ ก็จะ ช่วยสร้างความสมจริงให้กับ ตัวงานประติมากรรมมากขึ้น นะครับ แบบนี้ฮะ เวลาโดนแสงมันก็จะเกิด reflect ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ใช้ได้บางงานนะครับ แล้วแต่อารมณ์นะครับ เพราะว่างานครั้งที่แล้วอาจารย์ไม่ได้ทำเพราะว่า นะครับ อารมณ์ของหุ่นน่ะ นะครับ อารมณ์ของหุ่นเป็นหลักเลยนะครับ ถ้าใครอยากให้รู้สึกว่าเฮ้ยดูให้งานมันดูมีชีวิตชีวานะครับ ก็เติม reflect ไปนิดนึง นะครับ มันจะทำให้ดูสดใสขึ้น มันจะทำให้ดูมีชีวิตชีวาขึ้น ป้าน้องมีรอยยิ้มครับ มีความสดใสนะครับ เพราะฉะนั้น ดวงตาก็เลยต้องเพิ่มประกายของ reflect ขึ้นมานิดนึง นะครับ นักศึกษาอันนี้ผลงานที่อาจารย์ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จะพาเข้ามาดูในจุดที่เป็น volume ต่างๆนะครับ คิ้วนะครับนักศึกษา นะครับ ไฝต่างๆนะครับ นักศึกษาเติมด้วยนะครับ volume ตั้งแต่ เอ พี ที่แล้วนะครับ การเก็บขอบนักศึกษาเก็บขอบให้เรียบร้อยนะครับ ปุ่มกระดูกไหปลาร้านะครับ เอาไว้ถูกต้อง แล้ววันนี้หลักๆแล้วเป็นการทำเส้นผมนะครับ วิธีการเน้นนะครับ อย่างที่อาจารย์สอนไปนะ เน้นแค่เฉพาะตีนผมเท่านั้นนะครับ ตรงนี้ถ้าเราเห็นเป็นเส้นนะครับ ชัดไปก็พยายามกบ นะครับ หรือจะใช้ไม้ปั้นก็ได้นะครับ เพื่อให้มันดูนุ่มอีกครั้งหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ผมจะต้องมีความนุ่มนะครับ เราจะไม่เก็บหมดนะครับ เพราะว่าถ้าเราเก็บเป็นเส้นหมดเลยเนี่ยจะดูแข็ง เพราะฉะนั้นตรงเส้นผมเราก็จะเก็บแค่เฉพาะตรงบริเวณตีนผมเท่านั้นเองนะครับ มวยผมทุกอย่างเอาไว้ถูกต้องนะครับ การม้วนเข้า ม้วนออกนะครับ ของมวยผม ดูให้ถูกต้องนะครับ หลักๆแล้วในงานผมนี่ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็น drawing นะครับ volume ทำให้ได้ก่อนนะครับ พอ volume ได้เสร็จแล้วนะครับ เราก็ค่อยมาเก็บเส้นผมแบบนี้นะครับ รวมๆแล้วตอนนี้งาน ที่อาจารย์ทำสมบูรณ์เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ก็จะเหลือแค่เก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ ตรงเส้นผมตรงมวยผมให้เกิดความนุ่มมากกว่านี้อีกนิดหนึ่ง นะครับ แต่ภาพรวมของงานตอนนี้ถือว่า ได้ละนะครับ ให้นักศึกษาได้เรียนรู้ได้ละ นะครับ สมบูรณ์แล้วนะครับ เก็บขอบนะครับ ทุกอย่างให้เรียบร้อยนะครับ เช็คความเหมือนจริงของแบบนะครับ ให้มีความใกล้เคียง นะครับ เสร็จแล้วครับ